Yo what's up ເອີ ຊິໄປເບິ່ງນັກອ່ານັກແຂ່ງນັກ cast ເກມ ລະດັບປະເທດຂອງ ສປປລາວ ກໍອ່າໄປເບິ່ງກັນອ່າພົບກັບສົມສີເນາະ
เออสองปี
ซึ่งเป็นอ่าพันโทตำรวจ นายสมศรีระดับเกมระดับตำนาน โอ้
แรงแดง
แรงโอ้แดง
อืม
Grandmaster นะครับเจ็ดดาวอ่าคนที่สองนี่แม่นมีชื่อว่า
ไปเบิ่งคนที่สอง
บุญยั่งวรจิตซึ่งเป็นต่างประเทศของสปปลาวเบิ่งสีมือสีมือของท่านบุญยั่งบ่ธรรมดาเลย คนที่สามเนาะที่มีชื่อว่า
เกมใน
คำปั้น เบิ่งแต่ทรงผมก็โหดอยู่แล้ว หัวขาวเนาะเกมระดับ ซีหนึ่งอ่าคนที่สี่ทิงปรูพิวอ่าเกมเกมซังเดมอนนี่เนาะเกมฟรีฟอร์
โอ้เกมฟีฟ่าแล้ว
เป็น อ่าสหายทิงเป็นอ่าซึ่งเป็นตอนนี้ก็เป็นเป็นอันนั้นนะเป็นซังเดพี่น้อง เป็นคนนั่นแหละ อันนี้คือกองเฟืองเวลาลินเกมยามหนาวมันจูดเฟืองอะไรนะอ่าลินตาสบายเลยสัญญาณดี จบคลิปซ้ำนี่แหละแม่นบอลนักแข่งเกม ระดับประเทศ
โอเคช่วยจ้าสิไปไป
ช่างรถ
สีมือของท่านสมศรีเนาะ
เบตาออนดาไปดาบอล
กำลัง แข่งโปลิกกับบ่จักเฮ็ดอะไรพอนี่กองเฟืองเนาะ
ไป
เจ้า
เวลาหนาว
กันเกาะนาเสียว
จูด จูดกองเฟืองนี่ลินเกม
กูละตะลว
สีมือแห่งโหด
โอ้ยบันหลอด
นี่แม่นจุดลินเกมของของอ่าบ้านบ้านสารวัน
บักเสยซะหน่อย
ของประเทศสารวันอ่าจบคลิปซ้ำนี่แหละ คลิปนี้ก็ประมาณอยู่ห้าหกล้านวิวซ้ำนี่แหละคลิปชิวๆ